ไม่แต่พวกเราสนิทกันเพราะว่ามันร้องเพลงกลุ่มด้วยกันเว้ยมันเลยสนิทเว้ยจริงๆอ่ะเออ
ไม่มี ใช่พี่เข้าใจมุกเลยเว้ยเพราะว่า
เออ ไม่ออก
อีกสองคนอ่ะก็คือไม่ได้อยู่กับแก
ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าไม่ได้นั่นไงเพราะอย่างของพี่ร้องด้วยกันอยู่แล้วไง
เออแล้วแบบพวกเราก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วแบบมาร้องเพลงด้วยกัน
แล้วแล้วเขาว่าเขาว่าพูดถ้าผู้หญิงตอนนั้นเขาสนิทกับพี่หมวยสุดอะเพราะว่าแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วเขามีอะไรเขาก็
ใช่ ใช่แล้วหมวยก็ไม่อยู่อีก
ถามพี่หมวยอะไรเงี้ย แล้วพี่หมวยก็
แต่เราก็ไม่อะไรกันเนาะผู้หญิงเราไม่มีอะไรกันนะผู้หญิงอะ
หมวยอ่ะ
อืม
พี่อยากจะสนิทกับหมวยก่อนแล้วค่อยมาเอมเอมไม่มีคนคบเอมเธอเข้าหาพี่ก่อน
ใช่เหรอไม่เคย
ใช่ไหมน่ะน้ำน้ำมานั่งตรงนี้สิ
ตอนไหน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 
น้ำ
เอาเอาอีกเอาอีกยังอีก
โอ้ต้องให้เล่าอีก ต้องให้เล่าอีกน้ำน้ำนั่งตรงนี้สินี่นั่งนี่
เข้าใจเข้าใจแล้วว่าหัวเราะจนท้องแข็งเป็นยังไงพี่วันเนี้ย
เออ เราจะสลับเตียงจะไม่นอนกับน้ำจะไม่นอนกับจัน
อ๋อ
ปวดท้องเลยอ่ะ
จันวันนี้พี่นอนกับจันนะ
ไม่พี่จะย้ายยังไงก็ได้แต่น้ำต้องอยู่ตรงกลางถ้าตกเตียง
น้องสนิทกับทุกคน ไม่ พี่จะไม่ให้น้ำนอนกับพวกเราไงพวกเราจะนอนกันสามคน
อะไรเตียงใคร
เตียงอะไรเตียงชู
เตียงใคร เตียงใครฮะ เอาเล่าต่อ แล้วตอนแรกตอนแรกไอ้จันอ่ะคือมันไม่สนิทกับใครเว้ยแต่มันพยายามเกาะไอ้มุกเพราะว่ามันอะรู้จักไอ้มุกตั้งแต่ทูบีแกคิดว่าพี่ดูนั่นไงนั่นไง
ประกาศแยกเลย ประกาศแยกขอใจโลชั่นหน่อย
ของใครเอ่
แต่ด้วยเพราะตอนนั้น
ย
ของใครเอ่ยเนาะ
เขาพูดไม่ได้ด้วยเขาเลยแบบจะเงียบมาก
พี่พี่ดูมันออกเว้ยว่ามันพยายามเกาะแก
ไม่
เพราะมันไม่รู้จักใครนอกจากแกแล้วแกก็
ไม่แต่ก่อนเข้าบ้านอะเราก็ไม่สนิทกับมุกอยู่แล้วอะเพราะว่าจันไม่
ไม่สนิท
โอ้ยพี่
สนิท
ต่อให้อยู่ด้วย
ก็ไม่สนิทกับแก
กับใคร
กัน
ตอนตอนเข้ามาพี่ยังเพิ่งไอ้นี่กับแก
ตอนนี้ก็ไม่สนิท
ตั้งจำได้วันแถลงข่าวยังไม่ได้ค่อยได้คุยกันเลยพี่กับน้ำอะ
แต่เขาว่าเรา
แถลงข่าวอะเออ
ไม่คุย พี่เอ็มไม่ค่อยคุยกับใคร
ที่บอกว่านางเป็นโรคส่วนตัวสูงเพิ่งเริ่มไปนี่เว้ยเริ่มไปออกไปตามสื่อ
ใช่ อืมเออน่าจะถือว่าถึงไม่ทำ
แหมนั่งปุ๊บปุ๊บเข้าไปซ้ายสุดเลยค่ะน้ำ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 หนักกูอีกต้องไปนั่งข้างในสุด
อ๋อคือจริงไม่อยากนั่งหรอ
โหยไม่ขี้เกียจนั่งข้างหลังเข้าใจไหมนั่งข้างหลังมัน
เอาก็ไม่บอกอ่ะ
แล้วใคร เข้าไปนั่งข้างหลังอะ
เอาก็ชอบเงียบ
ไม่มีคน
มองกระจก
อย่าทะเลาะกัน
มีใครบ้างมีเอ็มนะแล้วใครอีกคนแม็ก
แม็ก คือหมวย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 กับคิวก็นั่งด้วยกันอยู่แล้วอะ
แล้วใครอีกคนหนึ่ง
ปูน
ของเราไปด้วยกันเนาะ
คือเพราะว่าน้ำอะที่น้ำบอกว่าน้ำสนิทกันห้าคนก่อนใช่ไหมแล้วทั้งคันเราอะไม่มีแค่น้ำกับพี่ปูนเว้ยที่สนิทกันมาก่อน ปกติแล้วน้ำมันจะนั่งกับพี่ปูนแต่ว่าด้วยเนื่องด้วยนางเงียบกับนายเงียบแต่จับจองกันคนละฝากฝั่งฟากทีนี้ก็เหลืออีตรงกลาง
ไม่แล้วก็นั่งอย่างทุกครั้งไม่รู้เป็นที่อะไร
เป็นอีนางปากมากก็เป็นอีนางปากมาก
ไม่คือไม่รู้เป็นที่อะไรคือพอขึ้นรถปุ๊บแม็กเอ็มนะคือจะนั่งอย่างนั้นอะตลอดอะ
เคยมีครั้งหนึ่งที่พยายามจะเปลี่ยนที่
เออ
น้ำน้ำเลยอะ
จริงเหรอเอาคุณว่าไม่รู้
ไม่คือตอนนั้นไม่ได้อะไรแต่นะ
ไม่เป็นไรก็ทุกคนก็รู้แล้วแหละไม่เป็นไร
คือตอนแรกอ่ะ พี่อยากจะไปนั่งคุยด้วยปรากฏว่า นางอะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเครื่องนึงสักพักนึงเหมือนแบตจะหมดเนี่ยได้เวลาคุยละนางก็หยิบอีกเครื่องนึง
นางมีหลายเครื่องพี่
แล้วสักพักนึงนางก็แชร์กันสองเครื่องแล้วอีกพักนึงอะแม่งภาษาต่างดาวใส่กูอีก คืออะไรอ่ะแล้วเรียกมานั่งทำไมวะเนี่ยสวัสดีจ้าแม็กก็หลับ
ไม่ใช่คือเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็เป็นมารยาทปะวะ เรียกมานั่งเออน้องมานั่งด้วยกันอย่างนี้อ้าวทำไมผิดอีกโอ้ ผิดอะไรวะก็เรียกน้องมานั่ง
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนพยายามหาพวก
ไม่ไม่ถ้าแกไม่นั่งแกจะมานั่งแล้วให้แล้วใครจะมานั่งตรงนี้
อันนี้อันนี้ หาพวกตลอดเวลา
ไม่ไม่เข้าใจ โอ้ทุกคนฟังนะเอ็มเรียกน้ำมานั่งข้างเอ็มก็ผิดคืออะไร
ไม่ใช่ก็ไม่ได้บอกว่าพี่
ผิดแล้วเอามาแซวอย่างเงี้ยคืออะไรโอ้
ทำไมหาเรื่องแซนนี่หน่อยไม่ได้ไง
ไม่ได้อะ
ไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วหนูไม่ใช่คนเข้าหาไงพี่แบบพยายามจะเข้ามา หัวเนาะ
นั่นไง
เนาะ ใช่ป่ะ
คนก็เข้าใจผิดหมดเอ็มพยายามเข้าหาเนี่ยเข้าใจผิดหมดละหมดแล้ว
ใช่ ตั้งแต่ตั้งแต่ออกสื่อแล้วน้ำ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 คืออะไร น่ามันงอนมันงอนมันงอนโอ้ยหล่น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 
ปล่อย ออกไป ออกไป ใช่สิออกไปออกไปเลยนะปล่อยเลยนะ จัน มาเอานะออกไป
นั่นเนี่ยแต่ก็เดโมมัน
นี่เราไม่เลิกเลย
ใช่แต่เราข้างน้ำ
ก็เรียนโน่นนี่กู
อยู่ข้างน้ำใช่ป่ะ
ใช่แต่แช่ที่น้ำอยู่
ได้ที่เราเคยทำอะไรให้ก็ไม่มีผลอะไรโอเคออกไป
คิดว่าจะแกะเราออกเหรอ
ปล่อยปล่อย
ไม่
ปล่อยพูดจริงโกรธละโกรธละโกรธละ
ทำไปโมโหโอ้ งองอ
หนึ่งสองสามเก็บกดเลยกดเลยกดเลย
โกรธโกรธ โกรธโกรธ
งององอ
แค่เรียกนั่งรถตู้เอามาแซวโอเค
งอ งอ ไอ้งององอ
ได้ ไม่ง้อไม่ง้อ
งอแซวเล่นไม่ได้ไง
ไม่ได้ ไม่ได้งอนด้วย
ที่เรื่องจักรแลไม่เห็นงอนเลย
เออเรื่องจากแล้วไม่งอนเรื่องนี้งอนไปละ
โอ้โอ้โอ้จุ๊บจุ๊บ
ประเด็นนะ แซวเรื่องรถตู้นี่มันน่างอนมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่คือแบบเราก็หวังดีปะวะเราก็เอามัน
อ๋อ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 กัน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 
ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่มันจะไม่มีการ เราจะไม่อยู่ข้างแกะไปไกลๆมันจะไม่มีการโกงการเกาะอะไรทั้งสิ้นทุกคนนะมัน
เออกัน
เฮ้ยออกไป เราไม่ได้งอนเว้ยเราเข้าใจแล้วเว้ยนะ
เดี๋ยวไม่ได้วันไหนคือหนังโกรธนะ
ไม่โกรธเราไม่ควรไม่โกรธใครใครทำเราโกรธได้นี่แบบเก่ง
อย่ามาขี้โม้
จริงๆใครทำเราโกรธ
แล้วแล้วจะเดินหนีไปไหน
เราทำ
รอนางขี้
ใครทำเราโกรธได้ที่เก่งเราจะไปนอน
ปวดขี้
เอายังอีก
ปวด
ยังอีกโห
ปวดขี้
ไปเลยไปเข้าน้ำไปไหนก็ไป
มันมันต้องทำตัวทรงมุกเลยอะ
ตรงมุ้งเลย
ทำผมขึ้นไปดี
ไปนอนละ
นี่ยังทรงมุกอยู่เลยเนี่ย
ไปนอนแล้วก็เปลี่ยนที่นอนด้วย เพราะว่าเราผิดเพราะว่าเราไปนอนข้างเขาไงเราวันแรกอ่ะเราไม่รู้ไงเราก็ไปนอนเตียงติดกับเขาแล้วเขาก็คิดว่าเราเข้าหาเขาไง
โอ้นี่ไงก็นี่เขาหายอยู่นี่ไง
ไม่ไม่ไม่
คืนกัน
หลังจากวันนี้นะดูได้เลยพี่จะไม่คุยกับมันสามวันพูดเลยหนึ่งสองสาม
เอม เอ๊ะ
ฝันไปนอนกันไป ไปเข้าน้ำไปไปเข้าน้ำไป
คืออะไร
เราเขาขี้ก่อนดิ
ได้ไปไปเข้าน้ำอีก
เขาขี้ก่อนดิ
ไป
เขาไปห้องน้ำกับเขาก่อน
ไม่ไป
ไหนบอกมาคุยกับเขาอะ
มันจะไม่มีการพูดคุยระหว่างเอมน้ำ
ไหนบอกคุยกับเขาอะ
พอละเอมน้ำจบจบ พอมันโมนเพื่อน
โอ้โอ้โอ้งอนงอนอ๋ององอ
เราผิดเองแหละที่เราไป
ได้กลิ่นไหมอ่ะ
นั่งข้างเธอในรถตู้
ได้กลิ่นไหม
คิดอะไร
ไปกิบ เราผิดไปกิบฉันเลยไปเร็วเฮ้ยจ่ายชวนหน่อย
ไม่เอา
จ่าย
เดี๋ยวต้องหายงอนก่อนพูดจริงจังอันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
พี่พี่คิดว่า จันจัน จริงจังเหมือนกัน
อันนี้จริงจังหายงอนก่อนเว้ย
จันคิดว่าพี่เขาหาจันปะ
นี่ก็จริงจังเหมือนกันนะ
เดี๋ยวรอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อน
จันไม่เคยคิดว่าใคร
รอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟัน
ได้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 
จันไม่เคยคิดว่าใครเข้าหาจันเพราะจันเข้าหาทุกคน
บอยจะไปนอนง่วง
บอกว่าเราแปรงฟันก่อน
ไม่ต้องแปลง
ง่วง
เราแปรงฟันเราแปรงฟัน
แล้วปาไปนอนด้วยกัน
จริงๆง่วง
ก่อน เอาเราแปรงฟันก่อน
ง่วงจริงๆเออลองงอนจริงๆไม่งอนไม่งอนแต่เข้าใจแล้วไง
ไอ้เริ่มงอนแล้วเนี่ย รอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อน
มันจะไม่มีการลงกันน้ำไม่เอานะ
รอ รอแปรงฟันก่อนรอแปรงฟันก่อนอะไรเนี่ยอ่ะรอเล่นอ่ะเมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะเลิกงอนสักทีเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
น้ำไม่เอาน้ำไม่เอา เออรอเล่น ไม่เราไม่ได้งอนจันพี่คิดว่าพี่งอนเหรอ จันคิดว่าพี่งอนเหรอ
ไม่อยากทำรีเทนเนอร์ใหม่อ่ะ
ถามว่าน้องสนใจไหมบอกแล้วว่าน้อง
ก็มันไป
ฟันใหม่
ไม่สนใจแล้ว
แล้ว ไปนอนเหม็นอะไปไม่ไป
ไม่มาจากข้างบน
ไปนอนไปนอนไม่งอนไปนอนละ
เออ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 ไปเลยไปเลย
เออ
ไปเลย
อย่างนี้แหละคนเราอ่ะ
งอนกันไปงอนกันมาคืออะไร
ไปเลยไปเลย
เออ ต่อไปเนี้ยมันไม่พูดไม่คุย
ไปเลย บอกว่าจะแปรงฟัน
ใช่ ไม่งอน ชาร์จแบตก่อน หากมีเวลามีแล้วลองนึก ยังมัวไปเถอะ อย่ามัวไปจำ เราของเรา เงินไปตั้ง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ไปกินให้ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมทุ่งทุ่ง อย่าลืมวันพรุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว สาวน้ำส่ง
เคยร้องเพลงช้างไหม
ฮะ
เคยดีเนาะ
อย่าไปหวังตามห่วง
เคยดูมัน อะไรดีนะ
อย่าคุยกันไปทั่ว ระวังตัวหน่อยนะ ไม่ได้แผล ที่ ลุงมาป่านนี้ก็คงที่บ่นะ เมื่อไร กลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาสืบขาตาตาฝากน้องบ้างเนอะล็อกประตูห้องเลยอย่าให้เราพี่ดังอยู่คนเดียว
ดูน้ำเรียกว่าอะไรคะ
อะไร
แขนแขน
มา อย่าให้นางกลับ
ตัวเราใจ
กดแล้วหลับก่อน มันงอนจริงเลยนะ อะไรขึ้นมาดีละ ลองแกล้ง
มีความรักมันจะ
เสียงอะไร โอ้โห โอ้ ทำอะไร
เฮ้ย แกล้งด้วยล่ะโอ้แกล้งอ่ะแกล้งอ่ะ เรื่องเนี้ยมันเรื่องที่ได้ทำถามจริงเรียนจบแล้วเหรอเนี่ย โอ้
ได้
ไม่เอาไม่เอา
สีเหลืองตัด
ไม่อยากเล่นเดี๋ยวโดนด่าไม่ติดไหม โอเค ว่า
ฝันดี
บอกให้ทุก ชอบไม่ใช่หรอก